สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมที่อยู่ณ YouTuber Film Channel TV ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกม Dragonball Z DOKKAN Battle วันนี้ก็จะมาเปิดตู้กาชาปองนะครับ จากคูปองที่ได้มาจากกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 6 ปีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงส่งท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆนะครับ คาดว่าน่าจะเจอกันในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับผมอ่ะไม่เสียเวลามาเปิดกันเลยกับ multi เดียว นะครับกับ multi summon โอเคมา ลองมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ บินมากันมั่วเลยนะครับ พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า ซุปเปอร์ไซย่า2นะครับลองมาลุ้นกันเลย ตัวที่1ครับ ได้ปังหรือแพนนะครับ ตัวที่2ครับ เบจิต้า ตัวที่3ครับ คุย ตัวที่4ครับ ซุปเปอร์ไซย่าก็อตซงโงกุลสีแดง ตัวที่5ครับ แอนดรอยหมายเลข18จากอนาคต โอ้โหได้แอนดรอยหมายเลข13นะ ตัวที่7ครับ มินโนเทีย อ่ะอีก3ซิงเกิลต่อกันเลย ไหนๆก็เป็นช่วงส่งท้ายแล้วนะครับจัดให้หมด โอ้โหมากันมั่วครับ อยู่หรือตาย จะอยู่หรือจะไป ซุปเปอร์ไซย่าโกฮัง GT นะครับเกลือรับประทาน ซิงเกิลต่อไปครับซิงเกิลที่2นะ โอ้ ได้บิเดล ต่อไปเป็นซิงเกิลสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันเลย นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหไม่มีใครครบด้วยครับ <laughs> มาคนเดียว โอเค พอแค่นี้ ส่วนเจ้า Dragon Stone ที่ผมคลิกไว้ข้างบนนะที่เป็น 43 ก้อนนะครับ ก็ ผมจะดองไว้เพื่อเปิดกาชา LR Gogeta ตัวใหม่นะครับ ซึ่งหลายเดือนกว่าจะมานะครับผมก็ลองติดตามข่าวสารกันดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ